แปลงพริกพ่อเบิ้มนะครับพ่อเบิ้มว่าบ้านฝายพญานาคใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ได้ทดลองใช้ไอตัวดูกูจีรองก้นหลุมนะฮะ ตอนที่ เริ่มปลูกตอนนี้อายุกี่วันแล้วครับพ่อ
7 วัน
7 วัน ครับ
เริ่มปลูก
ครับผม สังเกตว่าแปลงที่ใช้ดูกูจีผลเป็นไงบ้างครับ
จะแข็งแรงกว่าตัวไอ แปลงที่ไม่ใช้ครับ
ชัดเจน
ชัดเจนเพราะว่ามัน ไอแปลงไม่ใช้มันจะอ่อนแอ
ใช่
แล้วแปลงที่ใช้มันจะแข็งลูกเขียวแข็ง แรง
แล้วก็ต้นสูงเสมอกันทั้งไร่
ต้นสูงเสมอกัน
ขนาดน้ำขังยังทำอะไรไม่ได้
ครับ <laughs>
ต้นไม่เหลืองนะปกติน้ำขังต้องต้นเหลือง
ต้นเหลือง
อันนี้ไม่เหลืองคือเรามันยิ่งเขียว
ไม่ ใช่ ยิ่งหน้าฝน
ครับ
มากช่วงเดือนนี้
ครับ ครับ แล้ว คิดว่าความรู้สึกหลังจากใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีดีดี
ดีใช่ไหมเห็นผลไวชัดเจน
ครับ เห็นผลเร็วชัดเจน